ครับผมสวัสดีครับวันนี้มาแนะนำวิธีการผัดผักรวมนะครับผัดผักรวมนี่เราจะใส่อะไรก็ได้นะครับผักที่เราชอบนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นถั่วหวานนะครับแล้วก็เห็ดฟางนะครับแล้วก็มีแครอทกับหอมใหญ่นะครับเท่านี้เองนะครับผมอ่านะครับใส่ไก่นะครับเนื้อสัตว์ก็จะใส่ไก่นะครับมาดูวิธีการหมักนะครับและการผัดนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดนะครับผมก็เป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับเมนูสุขภาพนะครับทำอร่อยๆนะครับผมค้าขายก็ค้าขายดีนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับผมอย่าลืมกดติดตามต้อม Channel ด้วยนะครับผมแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับมาดูวัตถุดิบกันเลยนะครับก็จะมีเห็ดฟางนะครับผมแล้วก็ ถั่วหวานนะครับอ่าถั่วหวานก็คือถั่วลันเตาครับถั่วลันเตาญี่ปุ่นนะครับผม อ่านะครับแล้วก็มีหอมหัวใหญ่นะครับแครอทนะครับผมอ่าเลือกสวยๆมานะครับ อ่าส่วนไก่ก็ล้างทำความสะอาดขยำด้วยเกลือนะครับแล้วก็ล้างน้ำเปล่าเยอะๆนะครับผมผมก็จะหมักด้วยซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสน้ำมันหอยนะครับอย่างละนิดครับผมหมักไว้ประมาณสักสิบนาทียี่สิบนาทีแล้วแต่เรานะครับ อ่าเพราะว่าไก่เขามีความนิ่มอยู่แล้วนะครับเราจะแต่เราจะหมักเพิ่มรสชาตินะครับผมให้เขามีความนุ่มนะครับแล้วก็มีกลิ่นอายของเครื่องปรุงนะครับผมอ่านะครับผม อ่านี่คือขั้นตอนนะครับแต่ละขั้นตอนนะครับผมจะบอกเลยนะครับเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็มีกระเทียมนะครับ อ่าเครื่องปรุงก็จะมีผงปรุงรสน้ำตาลทรายซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสพริกไทยป่น ซอสหอยนางรมนะครับแล้วก็ น้ำมันงานะครับผมอ่าน้ำมันงาเราใช้ใช้นิดเดียวนะครับใช้นิดเดียวนะครับ ส่วนเห็ดนะครับเราก็ใช้มีดนะครับปอกโคนเขาออกนะครับอาจจะมีดินมีอะไรติดมานะครับปอกโคนแล้วก็ผ่าครึ่งนะครับผม เดี๋ยวจะดูตามรูปเลยนะครับอ่าส่วนถั่วหวานก็ ตัดเอาหัวและปลายออกนะครับแล้วก็จะมีกก็ดึงเส้นเส้นเส้นซ้ายมือนะครับออกครับเส้นด้านหลังของเขานะครับอ่าดึงออกนะครับ ในถ้วยซ้ายมือนี่ครับเป็นลักษณะนี้นะครับแล้วผักทุกอย่างก็ทำการล้างให้สะอาดเลยครับผมนี่ครับอ่าพอหั่นเสร็จแล้วก็จะเป็นแนวนี้นะครับไก่ก็หมักนี่ครับหมักแล้วนะครับ อ่านะครับ แครอทก็หั่นแนวนี้ก็ได้ครับหรือว่าตามไหนก็ได้ครับชอบแล้วแต่ชอบนะครับผมนี่ครับอ่าทุกอย่างสะอาดเรียบร้อยแล้วครับเตรียมที่จะลงมือผัดแล้วนะครับ อ่าครับน้ำตาลทรายผงปรุงรสพร้อมแล้วนะครับพริกไทยก็พร้อมแล้วนะครับกระเทียมสับเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่าคือบอกเคล็ดลับนะครับพ่อบ้านแม่บ้านพ่อครัวแม่ครัวมือใหม่นะครับลองไปทำทานดูนะครับผม อ่ารับรองอร่อยนะครับผมไม่เผ็ดนะครับผม อ่า ใส่น้ำมันไปเลยนะครับอ่านิดหน่อยนะครับแล้วก็เอากระเทียมกระเทียมลงไปเจียวให้หอมนะครับ อ่านะครับ ตามด้วยใส่ไก่ลงไปเลยนะครับ อ่าใส่ไก่ผัดให้พอสุกนะครับผม อ่านะครับ อ่าค่อยๆผัดไปนะครับผม อ่าแล้วก็ตามด้วย หอมใหญ่นะครับ แครอทนะครับผมอ่า หอมใหญ่นี่เขาจะมีความหอมและก็มีความหวานนิดๆนะครับผมอ่าใส่ลงไปได้นะครับผม แล้วก็ตามด้วยถั่วหวานนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ เรื่องผักนี่เพื่อนๆจะใช้ผักชนิดไหนก็ได้นะครับตามที่เราชอบนะครับผม อาจจะเติมกะหล่ำปีหรือว่าเติมข้าวโพดอ่อนอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับคะน้องคะน้าได้หมดเลยนะครับผัก เรียกว่าเป็นเมนูผักรวมนะครับส่วนเนื้อสัตว์จะใส่อะไรก็ได้นะครับหมูไก่ทะเลนะครับแล้วแต่นะครับหรือว่าจะผัดแค่น้ำมันหอยก็ได้นะครับผมอร่อยแล้วนะครับผมอันนี้ก็ใส่เครื่องปรุงนะครับอ่าใส่ ผงปรุงรสน้ำตาลทรายนะครับอ่าซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยนะครับผมแล้วก็ใส่น้ำมันงาไปนิดนะครับผมอ่าเพิ่มความหอมความอร่อยกลมกล่อมนะครับผม อ่านี่ก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าแห้งไปก็ใส่น้ำลงไปหน่อยนะครับผมอ่าบ้านใคร อาจจะชอบผักที่มีน้ำนะครับอ่านะครับ อันนี้ใส่เห็ดลงไปเลยนะครับเห็ดนี้ใส่ที่หลังนะครับเพราะว่าเขาสุกง่ายนะครับผม น่าโรยพริกไทยไปหน่อยนะครับผม หรือเพื่อนๆท่านใดอาจจะเรียกว่าบุบพริกใส่ก็ได้นะครับเพิ่มความเผ็ดก็ได้นะครับ อ่านะครับนี่ครับน่าทานนะครับเพื่อนๆครับลองไปทำทานดูนะครับเป็นเมนูง่ายๆนะครับผมอ่าเพื่อสุขภาพด้วยนะครับผม อ่าถ้าแห้งไปก็เติมน้ำได้นะครับผม บางท่านก็อาจจะชอบแห้งๆนะครับผมผัดแบบแห้งๆนะครับแต่ละท่านก็ ทาน สไตล์ไม่เหมือนกันนะครับอ่านะครับผม อ่าก็ต้อมก็แนะนำ อ่าเรียกว่าเคล็ดลับง่ายๆนะครับการผัดผักรวมนะครับผมนี่ครับ อ่าเห็ดฟางก็น่าทานนะครับลูกใหญ่ๆเลยนะครับผม อ่าเสร็จแล้วนะครับตักใส่จานเสิร์ฟแล้วนะครับผม อ่านะครับ อ่าดูสิครับ ความความกรอบของผักกำลังพอดีเลยนะครับไม่สุกเกินไปนะครับผม อ่ามีกรอบกรุบกรุบนะครับผม อ่าไม่ว่าจะเป็นถั่วหวานแครอทและก็เห็ดนะครับผม เราจะผัดไม่ให้มันนิ่มเกินไปนะครับผมนี่ครับได้แล้วนะครับผมถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ เป็นเมนูที่ต้อมแนะนำวันนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าลองไปทำทานดูครับผม อ่ารสชาติเรียกว่ากลมกล่อมนะครับผม อ่ารสชาติกำลังดีเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเข้ามาติดตามกดติดตามเป็นกำลังใจต้อม Channel ห้าสามด้วยนะครับผม อ่านะครับมีอาหารอะไรที่อร่อยๆที่ทำทานก็จะทำคลิปฝากเพื่อนๆนะครับผมครับมาทานด้วยกันนะครับผมขอบคุณมากครับ